สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี วันนี้
นั่ง
เอออยากนั่ง มื้อนี้พี่ป้ายสิ เล่นซ่อนแอบนะคะ สิเสียงสาวอุ่ม
พูดไม่จับสาวอุ้มไว้ก่อน
ไปเถอะ นอนแล้ว
ไม่จับเนี่ย
เราต้องจับดอกไปเบิ้ง
มันจะหาเขาหายันตัวเขาแนมเห็นเลย
โอ้เขาแนมเห็น
พูดมาจับปีตาไปเนี่ย
ให้พูดปิดตาไว้ทา เอา
ปีตาไว้
พูดมาจับปิดตาไว้เขาว่า เขาสิเสียงเบิงอุ้มสิหาเห็นบ่
หนานวลเหรอ
หนานวลแปลงแล้ว เรา เราจะลอง ลอง ลองเสียงพี่ป้ายเบิงพี่น้อง
จับปีตา
อืมจะหาพ่อบ่
จับจับปีตาไว้
ไอไอ ไอพ่ออูดปิดตาไว้สองข้าง
ปีตาพูด
<laughs> พี่ตาพ่ออูดว่าให้เห็นทางป้ายเออ เออเมียนเนาะอุ่ม
ตาอุ้มมาละ
อืม
เอาปิดนับหนึ่งถึงสิบเลย
เออ หนึ่ง
หนึ่งสอง
สอง
สาม
สาม
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
<laughs>
สิบเออ
เอาหาเบิ้งเถอะนี่เออหาเบิ้ง
เอาหาเบิ่งมาดิ ไอ้บัดนี้เด้อบัดนี้เด้อเออ
เออเด้อพี่ปายไปใส่นอ
เออซื้อแล้วไปใส่วะ
พี่ปายอยู่หมองใดนอ
ไปทางไหนวะ
เออ เออเออเออ
เออเออ เออหาไปไหนไปทางไหน
เป็นจังไดล่ะ เอ้ยหาแล้วพี่น้องหาแล้ว เราจะเล่นซ่อนหานะคะกับสาวอุ้มนะคะ
หาแล้วไปใส่
หาพี่ปายเออ เออ เอิ้นเขาวะ เอิ้นพี่ปาย อยู่หมองใดวะพี่ปายอยู่หมองใดหาเบิ้ง หาเบิ้งพี่น้อง
กินบ่
<laughs> เออถือกินพี่ปายบ่ อุ้ย
ลูกเล็กลูกเล็กบัดนี้เอ้ยเอ้ยอย่าไปหาตรงนั้น
ยายาออกมา <laughs> อยู่ทางในล่ะอยู่ทางใน เออเออ
เออเห็นละ
หาเบิ้ง <laughs> เห็นแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยอีก โอ้ยอีกว่าพี่ไปอยู่ทางไหนเออหาพ่อแล้วจ้าเอ
เขาจะไม่เจออะไรอีกให้พูดที่ตายอีกยาวเช่น
อยู่นั่นละ หูแล้วพี่น้องเห็นแล้วโอ้หาจนว่าพ่อพี่ไป
ห้องเลย เห็นแล้วก็ห้อง
เอาวนวนวนหาเบิ่งสิเขาจังไดสิเขาได้ ฮะฮะ เออพ่อแล้วเขาหาพี่บ่ได้เอาแล้วเท่านี้ สิไปอยู่ทั้งพุ่นว่าพี่ไปอยู่นั่นเด้ อ๋อ
เออ เออ
เห็นพี่ป้ายอยู่ข้างในนะคะ
เออ
เออ
เนี่ยคู่เถอะวะ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
จกจนพ่อเลย
จกหาจนว่าพอ
เออตึกกินไป
อืมเอาจอบออกมา
พี่มาลงทั้งพี่ ลงทั้งพี่ลงมาได้ทั้งคุณ ไป ลงทั้งพี่นะ
กินด้วย
เออที่ดินตกรถได้ไหม
น้องสิตกรถออกมา
ไปทั้งคุณมัน
ยังอีก
ไปเจียงนั้นถังแดงด้วยมัน
นั่นเอง
ไปไปไปหาน้องครับเอาคิดทอดไปไปทั้งพี่ไป
โอ้ยเนาะ
เออ
คิดหอนแห้ง
แก้มแน่เก่งมาก
ลงมาลงรถลงรถมาโอ้ยหาจนว่าพอ หันหัน ลงลงลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาไปขั้วเขาไปขั้ว
เออ
อุ้ยเก่งหลายพี่น้องเอ้ยหาจนว่าพอ
แน่นอนเถอะว่ะ
โอ้ยเล่นซ่อนหานะคะแต่ว่าก็หาเจอพี่ป้ายโป้งพี่ป้ายเลยนะคะ
ใจเอ๋
เออจ้าเอพี่ป้ายเลย
เสียงข้าเดียวหนึ่ง
ยังก็เดี๋ยวนึง
เจียงข้าเดียวพ่อจ้อย จะได้หูว่าอยู่น้ำหลุดเนาะ
เออ
ป้ายพาโบ
นี่ว่าเดี๋ยวหลุด
เออจะได้หูว่าพี่ป้ายอยู่ในรถ
ปิดตาไว้เหรอพวกมัน
สงสัยสิได้กินนะเนาะแม่ว่านี่ได้กิน
เสียงอีก
หูอีกว่าเขาอยู่ในรถ
พูดพูดเปิดไว้เนี่ย
เออนี่เปิดไป
อย่าเขาไปเสียง
คุณนายคุณนายมาอีกแล้วเออคุณนายหาเห็นบ่นี่คุณนายหาพี่ป้ายเห็นบ่ ฮะ คุณนายหาพี่ป้ายเห็นบ่ พี่ป้ายของอุ้มพี่ป้ายของอุ้ม
มันจะยับอะไรมันทุบลงมาตรงหัวปากเลย
บ่ เจ้าหงายเลยป้ายอยู่ทางในน่ะ
โอ้มันหัวไปอยู่ข้างในแล้ว
มันอันนั้นจังสันมันสิล่มใส่เออหงายไว้
หมูอยู่ดอก มันหล่มใส่ นี่นี่
เออสละ
มุดไปเลย
ไป
เราจะซ่อนอีกนะคะ โอ้ทดลองหลายเทียเถอะ
เอามูนี่ละเอามูนี่ละ
สาวอุ้มสิบ่งงเตลามาพี่มาพี่มาพี่
พี่มาพี่
บ่ต้องดอกเอานี่ละ
นี่ไกลแล้วต้องไกลแล้ว
ลองอีกสักครั้งนะคะว่าจะหาเจอหรือเปล่านี่นะคะจะให้พี่ป้ายอยู่ในถังแดงนะคะให้พ่ออุ๊ดปิดตา
มาพี่มาพี่ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา เดี๋ยว
ให้พ่ออุ๊ดปิดตานะคะ ปิดตาผู้ใด
เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เก้าเจ็ดโอ้ย โอ้ยอยู่ไม่ปิดเลยว่ะ
โอ้ยเอามาอยู่
เออ ทีนี้บริทางแดงแตกแท้
แตกแตก
ทางแดงแตกแท้โอ้ไปแล้วก็ไปแล้ว ไปแล้ว
อ้ายเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ยคักคักอีหลีพี่น้องเอ้ยหาเห็นอีหลี
ผู้ความมีเนาะ
เออ
พูดอันนี้ดิ
ฮะ
ฮะ
มันจำมาอยู่
ค่อยปิดได้ติเนาะปิดกระดิ่นเลยแล้ว
คิดว่าได้ ของแก้มน้องเนี่ย
ใจสิขาดเนาะย่านหายพี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากพระท่าน
อืม
เอาให้รางวัลไปเอากล้วยให้รางวัลไปล่ะไปพากันไป
อืม
ให้รางวัลคนเก่งเนี่ยไป
ไปไปไปเอากล้วยท่าน
ให้รางวัลคนเก่ง
กินกล้วยให้รางวัลเก่งแห้ง
เก่งแห้งเก่งแห้ง
พี่ป้ายอยู่หม้องใดก็หาพ่อ เอ้ยเสียงใดบ่พ่อเข้า ย่านพี่ป้ายหายแห้งดิ้นออกจากพ่ออูดเลย เขาทั้ง รถมอเตอร์ไซค์รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเดี๋ยวแมวให้ เก่งมากเลยนะคะสาวอุ้มบุญ เอาเอา เอา ไปหาพี่ป้าย เอาได้กล้วยแล้วก็ไปหาพี่ป้ายวะเนาะ
หาหมองเชียงได้บ่
หืม
หาหมองเชียงให้
เอาบ่ต้องเสี่ยงดอกน้องย่านย่านพี่หาย หันเสี่ยงในเสานั่น ลบใบบ่เสาน่ะ <laughs> เออเสี่ยงอยู่นั่นเออเห็นบ่ เห็นเห็นบ่นี่ <laughs> เอ้ย เก่งมากเลยนะคะสงสัยเขาเขาสีดมกินเนาะค่ะตอนอยู่น้ำรถนี่ได้กินพี่ป้าย แล้วแล้วรอบสองนะคะพ่ออุด
ปล่อย
พ่ออุดก็ลองทดลองไม่ปิดตาบ่อยู่เลยค่ะปิดบ่อยู่ค่ะดิ้นเลยค่ะ หูว่าสิถึก สิถึกหลอกอีก เขาก็มีกลิ่นสัมผัสเนาะค่ะคือคนล่ะค่ะ
มาตานี่พูดเที่ยงไปจะ
เออ
หานะเดี๋ยวไปจะปิดตาหา
ให้พูดเสียง
พูด ตานี่พูดเที่ยงไปจะปิดตาหา
อืม
น้องเนาะ
<laughs> คาดว่าบ่ไปดอก
ช่วยกันหา ช่วยกันหา
ใส่กันหาผู้ใดใส่กันหาพ่อใหญ่อูด
อืม
หาเฮ็ดหยัง
ปิดตาช่วยกันหา
ให้อุ้มนะหา
อุ้มหากันไปเลย หาช่วยกัน มีตังหานำ
มีตังหาน้ำใส่นี่มีตังสิหาได้ครับบ่นี่
เอาละเด้อ
เอา
ตาเด้อบัดนี้
เออปิดตาไว้ปิดตาป้ายไว้
สิบเด้อ หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าสิบอะไรยัง
เอา ไปเถอะนี่หาพ่อใหญ่อูดเบิ่ง อุ้มบุญสิไปหาได้ครับบ่ ไปไปไป ให้เบิ่ง อยู่หม่องใดหม่องหนึ่งแท้ละนี่ <laughs> เล่นซ่อนแอบนะคะพ่อกับลูก <laughs> เอา หาเบิ่ง หาเบิ่ง อี เห็นบ่ อยู่หม่องใด เอ้ยขึ้นไปยังขึ้นไปยังนั่นนั่นนั่นทางแล้วว่ารถนั่น
ไปดู
โอ้ยเขาเล่นไปทางหนึ่งสิไปทางหนึ่งเห็นละติเห็นละติพ่ออูดนั่นผู้น่ะไปหาพ่ออูดว่ะเขาให้หาพ่ออูดเขาไม่ได้ว่าให้เล่นขึ้นรถได้ล่ะ
เห็นเหรอ เห็นเหรอ
เห็นล่ะไปเห็นล่ะ
ยังมุดใจอยู่
ไปเห็นอุ้มเห็นบ่เห็นอยู่
เอาอีกวะ หาอีก หาอีก
อ่ะแค่นี้ละแค่นี้ละ
โอ้เจียงเงียบก่อน
ฮะ
บอกแล้ว ข้างนี้
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญขอบคุณโครงการโคจอาณาจักร ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก็นะคะ หันมาพี่ละหวัดดีเพื่อนก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ